ร้านอบอุ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เสียสละเวลา หวังว่าช่วงเวลาต่อจากนี้จะทำให้คุณได้ผ่อนคลาย และได้รับความอบอุ่นกลับไปครับ ให้วันนี้เป็นวันที่เราได้ใจดี ได้ห่วงใย ทั้งกับตัวเองและคนอื่น วันนี้เราได้หยิบยกหนังสือเรื่องพักให้ไหวค่อยไปต่อ ของคุณนีน่าคิมมาสรุปและเพิ่มเติมความคิดเห็น และนำมาเล่าให้คุณได้ฟัง ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณคือคนพิเศษสำหรับเรา เชิญรับฟังได้เลยครับ หนึ่ง พักให้ไหวค่อยไปต่อ คุณเคยตั้งคำถามเหมือนเราไหม ว่าในชีวิตของเรามีอะไรที่ได้ดั่งใจบ้าง มีหลายเรื่องใช่ไหมที่ไม่เป็นดั่งใจ หลายเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามมากมายเพื่อให้มันเป็นดั่งใจ หลายเรื่องที่ล้มเหลวแม้จะพยายามแทบตาย จนหลายครั้งเราแทบไม่อยากจะพยายามอะไรอีกต่อไป เพราะกลัวว่ามันจะไม่เป็นดั่งใจอีก ในตอนเช้าที่ต้องรีบเร่งไปทำงาน เมื่อเจอสัญญาณไฟเหลือง ก็ต้องเหยียบคันเร่งฝ่าไป เพื่อไปให้ถึงที่ทำงานให้เร็วขึ้นสักนิด แต่วันนี้เราลองหยุดรอสัญญาณไฟเขียวกันดูไหม ลองเหม่อมองท้องฟ้าที่มีเมฆค่อยๆลอยผ่านไปลองให้รถคันหลังบีบแตรบอกเราว่าตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะ ทำให้วันนี้เป็นวันที่เราได้ปล่อยใจให้ลอยไปบ้าง บอกกับตัวเองว่ามันต้องผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนกับหลายๆเรื่องที่ต้องพบเจอในวันนี้ เรื่องต่างๆที่ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็บอกตัวเองว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ เพราะงั้นถ้าเราจะทำเรื่องต่างๆได้ไม่ดีเท่าที่ควรบ้าง ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราที่ไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละ คือตัวเราที่สมบูรณ์แล้ว เพราะงั้นจงทำทุกอย่างอย่างพอดี แบบที่ไม่ฝืน แทนที่จะกดดันตัวเอง หรือตำหนิตัวเองว่า เราต้องทำได้ดีกว่านี้สิ มันไม่ควรต้องเป็นอย่างนี้สิ ลองเปลี่ยนมาชื่นชมตัวเองให้เต็มที่ดู ชื่นชมตัวเองว่าเราเจ๋งที่สุด เราสุดยอดไปเลย เราทำดีมากแล้วนะ เก่งมาก เก่งมากๆเลย ต่อจากนี้ไปเราจะเปลี่ยนจากคนที่เอาแต่คอยกดดันตัวเอง เป็นคนที่ชมตัวเองให้เต็มที่ หลายๆวัน เราจะสร้างช่องว่างให้ตัวเองได้เบื่อบ้าง ให้ตัวเองได้พักบ้าง ลองนั่งเฉยๆ ลองทำเรื่องที่ไม่มีความหมายอะไร ลองทำเรื่องบ้าๆดูบ้าง ใช้ชีวิตให้สมกับเป็นตัวเอง เป็นตัวเองในแบบที่ไม่ต้องพยายามมากไป ตัวเอง ที่ไม่ต้องใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นคาดหวัง แค่สนุกกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิต เป็นชีวิตที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบเร่งหมุนให้ทันตามโลกก็ได้ เพราะชีวิตมันคือโจทย์ปัญหาที่ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อให้เราจะรีบแก้โจทย์ที่อยู่ข้างหน้าไป สุดท้ายก็มีโจทย์ใหม่เข้ามาอยู่ดี เพราะงั้นค่อยๆแก้มันไปดีกว่า ในวันที่เหนื่อยมากๆ คิดซะว่าเราทุกคนต่างก็เหนื่อยไปเหมือนกัน กับการแก้โจทย์ปัญหาเหล่านี้ แก้โจทย์ที่มันจำเป็นต้องแก้ ทั้งๆที่เราไม่ค่อยอยากแก้มันเท่าไหร่ หลังจากวันที่ต้องแก้โจทย์ที่มันยากมากๆ เราทุกคนต่างก็ต้องการกำลังใจ ต้องการให้ใครสักคนรับฟัง ว่าวันนี้เหนื่อยแค่ไหน ในบางเวลาให้เรามองโลกมุมกลับดูบ้าง ลองคิดดูสิว่า ถ้าเราเป็นเขาจะทำยังไง ลองเห็นใจคนอื่นบ้าง ลองเป็นตัวเองในแบบที่ใจดีดู ใจดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เพื่อให้วันนี้เป็นวันที่อ่อนโยน เป็นวันที่ได้พัก เพื่อให้พรุ่งนี้ตัวเราได้พยายามต่อไป พยายามได้อย่างเต็มที่ ในแบบที่เป็นตัวเรา ในแบบที่ไม่ต้องฝืน สอง เราทุกคนล้วนแตกต่าง รู้ไหม เราทุกคนล้วนแตกต่าง บางคนมีในตาสีดำ บางคนมีคิ้วเข้ม บางคนมีลักยิ้มใต้ตา บางคนมีตายิ้ม บางคนแสดงออกไม่เก่ง บางคนก็ไม่แสดงออก บางคนอ้างว้าง มีคนที่เพิ่งตกหลุมรัก มีคนที่เหนื่อยล้ากับความรัก มีคนที่กำลังมีความรัก ไม่มีใครเหมือนกัน เราทุกคนล้วนแตกต่าง ทุกคนแตกต่างกัน แตกต่างกันมากจริงๆ และด้วยเหตุนี้นี่แหละ ที่ทำให้มีปัญหาเรื่องระยะห่างกับความสัมพันธ์เกิดขึ้นมากมาย ในหลายครั้งที่มีปัญหาเกิดขึ้น เราโทษว่าส่วนใหญ่เป็นความผิดของเราเอง แต่บางครั้งเราก็โทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น แต่รู้ไหม ถ้าเราต่างลองให้เวลากันและกันดู ลองใจเย็นและไม่ต้องหาว่าใครเป็นคนผิด แต่ช่วยกันหาทางออกของปัญหาแทน มันอาจจะออกมาดีกว่านี้ก็ได้นะ ในบางที เราลองสร้างความสัมพันธ์แบบที่ไม่ต้องคาดหวังมากไป เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆจัดวางกันดูไหม เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆรู้จักกันทีละนิด ได้รู้ว่าเรามีอะไรหลายอย่างที่ต่างกัน แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เมื่อเกิดเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ก็ค่อยๆช่วยกันปรับ ช้าหน่อยไม่เป็นไร ถ้าเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นมั่นคง รู้จักขอโทษบ้าง เมื่อเราทำผิดพลาดอย่าเก็บคำนี้เอาไว้ แค่สองพยางค์เอง พูดมันออกไป พูดกับเรื่องที่ควรขอโทษ ขอโทษ ขอโทษนะ พูดให้อีกฝ่ายได้ยิน พูดให้อีกฝ่ายได้ยินให้ชัด แต่ในหลายๆครั้งที่เราเข้าไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นมากมาย ก็ให้เราตระหนักไว้เสมอว่า เราเป็นคนดีสำหรับทุกคนไม่ได้ หลายเรื่องที่เราทำแล้วมีหลายคนไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร ขอแค่เรามองไปที่ตัวเราที่เข้าใจตัวเอง และคนที่เข้าใจเราก็พอแล้ว สร้างความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ว่าจะกับเพื่อน ครอบครัว คนรัก ถ้าเราค่อยๆเข้าหากัน ความสัมพันธ์จะมั่นคง คิดถึงคนส่วนน้อยที่เข้าใจเราแล้วรักษาเอาไว้ มากกว่าพยายามรักษาคนส่วนใหญ่ที่ไม่เข้าใจในตัวเรา นั้นย่อมดีกว่าเสมอ สาม เรื่องที่ใจเท่านั้นที่รู้ ทำไมใจเราถึงได้อ่อนไหวจังนะ มีหลายครั้งที่จิตใจคนเราเปลี่ยนไปมา เมื่อวานเราอาจคุยกับเพื่อนดีๆอยู่ แต่วันนี้กลับทะเลาะกัน หลายครั้งในวันที่แสนบิดเบี้ยว เรารู้สึกเหนื่อย เครียด หงุดหงิด จึงหวังให้มีใครสักคนเข้าใจเราบ้าง แต่เมื่อมีเพื่อนมาบอกว่าเราเข้าใจนะ แต่เรากลับไม่เห็นรู้สึกดีขึ้นเลย ทำไมเป็นงั้นล่ะ เป็นเราเองไม่ใช่หรอที่อยากให้ใครสักคนเข้าใจ เห็นแล้วใช่ไหม ขนาดเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลย แล้วจะหวังให้คนอื่นเข้าใจเรามากมายขนาดนั้นได้อย่างไงล่ะ เคยไหมที่เราจินตนาการถึงตัวเองในอนาคต เช่น อีกห้าปีข้างหน้าว่าจะเป็นคนแบบไหน พอใกล้จบมัธยมก็จินตนาการถึงมหาลัย พออยู่มหาลัยก็จินตนาการเมื่อเป็นผู้ใหญ่ หรือไม่เราก็อาจจินตนาการถึงอีกห้าสิบปีข้างหน้า จินตนาการไปยังที่ที่ไกลแสนไกล ว่าเมื่อแก่ตัวลงเราจะเป็นอย่างไงกันนะ ลำบากหรือเปล่า จะเดินไหวไหม และจินตนาการแม้กระทั่งความตาย เมื่อเราตายไปจะเป็นยังไง เราต่างก็กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงด้วยกันทั้งนั้น เรื่องเหล่านี้มีแค่ใจเราเท่านั้นแหละที่จะเข้าใจได้ ที่เรากังวล ที่เรากลัว เพราะเราไม่อาจเข้าใจได้ด้วยเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เรื่องที่ว่าใจเรานั้นอ่อนไหวง่าย เปลี่ยนแปลงง่าย ชอบกังวลถึงเรื่องที่ยังมาไม่ถึง เหตุผลไม่อาจช่วยเราได้ แต่หากเรายอมรับโดยใช้หัวใจว่า เราไม่ได้คงอยู่ตลอดกาล เหมือนกับดอกไม้ที่สักวันต้องร่วงโรยได้ล่ะ มันจะเป็นอย่างไร ชีวิตมันจะว่างเปล่าหรือเปล่า หรือเราจะใช้ชีวิตได้ดีขึ้นกันนะ ต่อจากนี้ต่อให้จะกังวลบ้างก็ไม่เป็นไร ขอแค่ทำเรื่องที่เราอยากทำมากๆ ทำเรื่องที่ชอบให้สนุก หัดเป็นคนที่รู้จักรักตัวเอง รักคนอื่น และขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆ เมื่อเวลาของเราหมดลง เราจะได้ไม่ต้องเสียดายกับเรื่องต่างๆ จงรักและมีความสุขตั้งแต่วันนี้ และท่องคำอธิษฐาน ขอให้ฉันจดจำช่วงเวลาที่ดีไว้ได้นานๆ ขอให้ความทรงจำอันเลวร้ายเลือนหายไป สี่ เป็นอีกวันที่ดีของคุณกับฉัน เราต่างไขว่คว้าหาความสุขโดยที่ไม่รู้ตัว เราอยากเป็นผู้ใหญ่ไวๆ อยากมีเงินเยอะๆ เพราะคิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขขึ้นมาได้ แต่ทำไมตอนเรายังเด็ก ความสุขมันหาง่ายจังเลยล่ะ แค่ได้เงินเล็กน้อยจากพ่อแม่ไปซื้อขนม ก็มีความสุขจนแทบขึ้นสวรรค์แล้ว ไม่เห็นต้องมานั่งตั้งคำถามว่าความสุขมันคืออะไรเลย ความจริงแล้วเป็นเราเองหรือเปล่า ที่ทำให้ความสุขเหล่านี้หล่นหายไป มันจะดีกว่าไหม ถ้าเราเลิกถามหาความสุข แล้วเราแค่ใช้ชีวิตในแบบของเรา ใช้ชีวิตง่ายๆ แบบช้าๆ หาเวลาทำเรื่องที่อยากทำ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เลิกวิ่งตามหาสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆ ถ้าเรามองตัวเองในกระจกแบบที่ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น หรือบรรทัดฐานทางสังคมได้แล้วก็ เราคงเห็นว่าตัวเองดูดีแล้ว เราต่างสมบูรณ์ในตัวเอง เมื่อเราเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เราจะเห็นว่าชีวิตของเรายังขาดหาย ต้องการอะไรหลายๆอย่าง ทำให้ต้องวิ่งหาแล้วก็รู้สึกเหนื่อย เมื่อเรารู้สึกว่าชีวิตนั้นน่าเบื่อ อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างในวันธรรมดาธรรมดา ให้ลองคิดซะว่า ชีวิตเราในปัจจุบันอาจเป็นชีวิตที่ใครสักคนอยากมีก็เป็นได้ วันที่แม้จะว่างเปล่าและไม่มีอะไรมากมาย ก็ยังเป็นวันที่ควรค่าและรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณชีวิตที่มีแต่เรื่องดีๆ เมื่อไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่น รู้สึกขอบคุณที่เรายังคงเป็นตัวเราในแบบที่เราอยากจะเป็น ห้า แด่เช้ามืดของฉัน ช่วงเวลาตีสามเป็นช่วงเวลาที่โลกเงียบที่สุด จนเราอาจได้ยินเสียงรถวิ่ง เสียงเข็มนาฬิกา เสียงตู้เย็น เสียงน้ำไหล เสียงคนเพิ่งกลับถึงบ้าน และเสียงต่างๆอีกมากมาย ที่ทำให้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ในช่วงเวลาที่เลวร้าย เราคงอยากให้มันผ่านไปไวๆ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราคิดว่าเราอยู่คนเดียวบนโลกทั้งใบ ช่วงเวลาเหล่านั้นถ้าหากเราสามารถดึงความทรงจำและความคิดออกมาเป็นสายได้ เราคงเลือกตัดเรื่องที่เลวร้ายและเรื่องที่ไม่อยากจดจำทิ้งไป เราคงเหลือไว้แต่ช่วงเวลาดีๆใช่ไหม เหลือไว้ซึ่งความทรงจำที่ดีที่เราอยากจำเท่านั้น แต่ในเมื่อทำแบบนั้นไม่ได้ มันก็มีเรื่องที่ดีอยู่ ดีอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งเราทุกคนก็รู้ คือเมื่อเราผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ ตัวเราจะเข้มแข็งขึ้น จะแข็งแกร่งขึ้น และนี่คือวิธีที่ทำให้เราผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ ในขณะที่ใจเรากำลังสั่นไหว เพราะมีเรื่องที่เลวร้ายเกิดขึ้น ให้เราลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งจากเหตุการณ์นั้น แล้วลองปล่อยให้ตัวเราได้คิดทบทวนดู คิดทบทวนถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ใช้หัวใจและเหตุผลคิดให้ดี แล้วค่อยกลับไปเผชิญหน้ากับเรื่องที่เลวร้ายหรือเรื่องที่ทุกข์ใจเหล่านั้น หลายครั้งเราอาจต้องร้องไห้ออกมา เพื่อให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่เมื่อเราตั้งสติได้ เราจะพบว่าเราผ่านมันมาได้แล้ว แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนี่แหละ มันจะทำให้จิตใจเราแข็งแกร่งขึ้น เมื่อมีเรื่องที่เลวร้ายเกิดขึ้น ให้เราคิดเสียว่า สิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้า ช่วงเวลาที่เหนื่อยยากแสนลำบาก มันก็แค่ชั่วขณะหนึ่ง ชั่วขณะหนึ่งในทั้งชีวิต ที่สุดท้ายแล้วมันจะผ่านไป แล้วเหลือไว้ซึ่งตัวเราที่แข็งแกร่งขึ้น เหมือนกับเช้ามืดที่แสงสว่างค่อยๆสาดส่องออกมาทีละน้อย สรุปครับ สรุปแล้วหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น ได้เห็นหลายๆด้านที่เราเองก็มักมองข้ามไป ทำให้เราได้รู้จักตัวเองได้ได้เยอะขึ้นอีกสักนิดสักหน่อย ทำให้เรารู้จักให้เวลาตัวเองได้พักบ้าง แล้วค่อยกลับไปเผชิญหน้ากับโลกที่แสนวุ่นวาย เผชิญหน้ากับโลกที่เราต่างใช้ชีวิต อย่างแสนเหนื่อยหน่ายเหมือนกันทุกคน